ถ้าในสถานที่หนึ่ง ยุง เยอะ ถึงเวลาเราจะปฏิบัติละหมาด เราก็เลยทากอยอ เราจะละหมาดได้ไหม ทากอยอนะครับไม่ใช่เดือนกันยานะเดี๋ยวไปเข้าใจว่าเดือนกันยาแล้วนั่น กอยอไม่ถึงยากันยุงนะ เขาถามว่าเราทากอยอละหมาดเนี่ย ละหมาดเราซอห์ไหม ใช้ได้ไหม พี่น้องครับ สิ่งใดก็ตามถ้ามันไม่นายิสเราสามารถทาได้ แต่ถ้านายิสทาไม่ได้ ทีนี้กอยอเราก็ไม่เคยรู้ว่ามันนายิสนี่ไม่เคยรู้อ่ะ เมื่อเราเข้าใจและเรารู้ว่ามันไม่ใช่นายิสเราก็สามารถทาและก็เข้าในละหมาด เพราะถ้าเราไม่ทา ละหมาดของเรานี้คงจะไม่มีคอชอ ถามว่าทำไมครับเพราะเรานี่คนอาวาม อะไรติ้ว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 แถวใบหูนี่คอชอเราไปแล้วดีนะที่คอชอเนี่ยไม่ใช่ชารัตในการซอฮละหมาดนั้น ไม่ใช่ชารัตวาญิบในละหมาดนั้นเป็นแค่สุนัตนะ แต่ถ้าคอชอเป็นชารัตซอฮที่นี่แหละพอได้มายั่งกับพวกเรา ถามว่าทำไมล่ะ เพราะโดยทั่วไปคนอาวามธรรมดาแบบเราท่าน คอชอนี้เกิดยาก ในสี่รอกะอัตอาจจะคอชอสักหนึ่งหรือสองรอกะอัตเท่านั้นแหละ ไอ้ที่เหลือนะมันไปไม่รู้ออกไหนไปถึงอเมริกาด้วย ไอ้คนที่ชอบไก่ชนไปถึงบ่อนไก่ชน ไอ้คนที่ชอบวัวชนไปอยู่ในลานวัวชน คอชอค่อนข้างจะยากนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราคอชอ ก็คือการขจัด สิ่งรบกวน สิ่งทำให้เรารู้สึกแสบแสบคันคัน ก็คือยุง เมื่อเราทามันก็ไม่ตอมแล้วมันก็เที่ยวบินอย่างเดียวมันไม่กัดแล้วแหละ ถ้ามันกัด มันยุกยิกยุกยิกมันคันนั่น ยิ่งถ้าคนแพ้เนี่ยเป็นผื่นเลยแหละ ผมคนหนึ่งและยุงเนี่ยแพ้มากเลย เลยไม่มีความผิดนะครับ ในการที่เราจะทากอยอไม่ผิดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามารู้ตอนหลังมีส่วนผสมของนาจิสอันนั้นไม่ได้นะถ้าเรารู้มีส่วนผสมของนาจิสไม่ว่าจะกอยอหรือกอกอก็แล้วแต่แหละ ถ้ามีส่วนผสมของนาจิสไม่ได้ทันทีและไม่ว่าอะไร แต่นี่ เราไม่รู้ว่านาจิสเรารู้ว่าสะอาดนี่เมื่อสะอาดก็ซอที่เราจะทากอยอ เพื่อละหมาด ทาเสร็จก็เข้าในละหมาด โดยเฉพาะเท้าเนี่ยยุงชอบนักหน้าแหละ <laughs> เดี๋ยวคันยิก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  เลยไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ชายป่าหญ้าสูง อยู่ตามบ้านอยู่ตามป่าโกงกางไอ้นี่เยอะเลยยุงนั้น ในประเทศไทยนี้ทุกแห่งนั่นแหละเยอะ มันจะเยอะ เยอะกับเยอะมาก <laughs> มันเยอะทุกแห่งยุงนี่ <laughs> เพราะ ท่อน้ำมันเยอะน้ำเสียมันเยอะแต่ถ้าประเทศอาหรับนี่ไม่ค่อยมียุงนะ ยุงนี่แทบหายากทีเดียวประเทศอาหรับ แต่บ้านเรานี่ยุงเยอะ คำถามข้อต่อไปเขาถามว่า เมื่อกี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าพี่น้องไม่เป็นไรนะทากอยอนั่น